แต่ก็ยังไม่ชัดนะคะว่ารัฐบาลใหม่จะได้มาเมื่อไหร่นะเพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาลในช่วงสุดสัปดาห์นี้มันอึมครึมกันอยู่จริงๆค่ะแล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์ ช่วงแรกของการหยุดยาวเนี่ยทางการเมืองความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นตลอดไม่หยุดหย่อนเลยนะคะแล้วก็ดูทีท่าว่าช่วงครึ่งหลังของวันหยุดยาวคอการเมืองก็คงจะไม่ได้หยุดพักกันจนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แหละแต่ดูเหมือนกับว่าคนที่ทิ้งระเบิดลูกแล้วลูกเล่าหนีไม่พ้นคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ค่ะนอกจากจะโพสต์เรื่องดีลลับดีลรั่วดีลลวงทักษิณเลื่อนกลับบ้านแล้วล่าสุดก็ยังโพสต์เรื่องมีลุงไม่มีเราปิดสวิตช์ก้าวไกลค่ะ โพสต์ล่าสุดของคุณชูวิทย์เนี่ยเขาก็มองนะคะว่าเพื่อไทยน่าจะต้องก้าวไกล มอง คุณชูวิทย์บอกว่า เพื่อไทยน่าจะต้องให้ก้าวไกลเอ่ยปากยอมเป็นฝ่ายค้านในการประชุม8พรรคที่คาดว่าจะเกิดขึ้นสักประมาณวันที่3สิงหาคมแน่ๆค่ะเพราะว่านัดโหวตกันวันที่4นี้แหละแต่คุณชูวิทย์เขาอ้างว่าการเจรจาใต้ดินได้สุดจัดตั้งรัฐบาลแล้วเสียงรวม315เสียงคือจะมีเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาประชาชาติแล้วก็พรรคเล็กอื่นๆแต่ก้าวไกลเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านเป็นไปตามสูตรมีลุงไม่มีเราเลยค่ะส่วนเพื่อไทยเขาจะกระโดดข้ามรั้วโดยจะเปิดเกมเร็วชิงโหวตนายกตัวสูงในวันที่4สิงหาคมแล้วสวจะโหวตให้เต็มสภาค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าพิจารณาจากโพสต์ของคุณชูวิทย์นะคะดีลใต้ดินเนี่ยเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าภาพที่เห็นตอนนี้ดูอาจจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าทางเพื่อไทยเองเลขาธิการพรรคอย่างคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็ออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยกำลังประสาน8พรรคการเมืองร่วมอยู่นะคะถ้าเกิดว่าจะมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งส่วนจะคุยได้เมื่อไหร่อย่างไรมีการคาดกันประมาณ2ช่วงก็คือ 31-1 นี้หรือว่าอาจจะเป็นช่วงประมาณสักวันที่ 2-3 เพราะว่าต้องคุยกันให้เสร็จค่ะเนื่องจากว่าวันที่3เนี่ยจะมีการคุยวิป3ฝ่ายกันแล้วแต่ทีนี้ก็มีรายงานด้วยเหมือนกันนะคะว่าวันที่4จะมีการเสนอชื่อของคุณเศรษฐาโดยที่คุณอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยค่ะเขาก็แสดงความเชื่อแล้วนะคะว่าน่าจะโหวตกันม้วนเดียวจบแล้วเสียงที่ได้เนี่ยเกิน376เสียงแน่ๆโดยน่าจะมีเสียงเติมมาจากสสเสียเป็นส่วนใหญ่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคุณอดิศรเนี่ยเขาไม่ได้ชี้ชัดนะคะว่าเสียงที่เพิ่มมาจะมาจากขั้วรัฐบาลเดิมหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะไปสอดคล้องกับการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้เหมือนกันบอกว่าอาจจะมีดีลในลักษณะของการแตกแบงค์พันก็คือ ใช้วิธีให้งูเห่าของพรรคร่วมเดิมค่ะมาโหวตเติมเสียงให้คุณเศรษฐาแล้วทีนี้ค่อยไปเคลียร์เรื่องจัดตั้งรัฐบาลให้ชัดหลังจากนั้น ซึ่งมันก็มีคำพูดที่น่าสนใจของคุณอดิศรเหมือนกันนะว่าไม่อยากให้แยกว่าใครเป็นฝ่ายไหนเพราะท้ายที่สุดทุกพรรคเนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งจากรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันสามารถทำงานร่วมกันได้เพียงแต่ถ้าจะเอาพรรคสองลุงมาร่วมกันก็ต้องเป็นมติของ8พรรคค่ะเพราะก็คงต้องมีเหตุผลอธิบายให้กับประชาชน ซึ่งถ้าดูจากคำพูดคุณอดิศรเท่ากับว่าไม่ได้เป็นการปิดการร่วมงานกับ2พรรค2ปอนะคะแต่มันก็อาจจะเป็นความเห็นของคุณอดิศรแค่คนเดียวเท่านั้นแต่สำหรับความเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างเมื่อวันเสาร์นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งบริหารของพรรคพลังประชารัฐค่ะได้คุณธรรมนัสพรหมเผ่ามานั่งเป็นเลขาธิการพรรคแทนคุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะที่ขยับขึ้นไปเป็นรองหัวหน้าพรรคแทนทีนี้ก็น่าจับตาเหมือนกันอย่างคุณธรรมนัสเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นมือประสาน10ทิศแล้วน่าติดตามดีลการเมืองหลังจากนี้เหมือนกันเนื่องจากว่ามีชื่อของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณมาเป็นประธานที่ปรึกษาของพรรคที่อาจจะยังไม่ได้ตอบรับเต็มที่แต่มันก็แสดงนัยยะด้วยเหมือนกันว่าจะเข้าสู่แวดวงการเมืองแล้วหรือไม่แล้วคนระดับอดีตผบ.ตร.เนี่ยถ้าจะเข้าสู่แวดวงการเมืองควรจะต้องมีตำแหน่งแห่งที่ใดอาจจะเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญสักกระทรวงหนึ่งหรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการขับเคลื่อนที่น่าติดตามว่าหน้าตารัฐบาลชุดใหม่มันจะออกมาเป็นแบบไหนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ทีนี้ถ้าไปดูซุ้มเสียงจากทางฝั่งก้าวไกลค่ะคุณวิโรจน์เองเขาก็ได้โพสต์เหมือนกันนะคะยืนยันบอกส่วนตัวเขาไม่เชื่อข่าวลือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปิดสวิตช์สวด้วยการรวมเสียงขั้วเก่าคือคุณวิโรจน์มองว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเป็นการจำนนกับสวมากกว่าปิดสวิตช์สวนะแล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าเพื่อไทยจะดีดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเอาขั้วเก่ามาร่วมรัฐบาลเพราะถ้าทำแบบนี้ไม่ได้เสียงสนับสนุนจากประชาชนแน่เพราะจะไปขัดกับคำมั่นที่เพื่อไทยเคยให้กับสาธารณะมาโดยตลอดแล้วก็อีกหนึ่งไม่เชื่อก็คือข่าวลือที่บอกว่าจะสลายขั้ว8พรรคในวันที่4สิงหาคมให้ฟรีโหวตเพราะท้ายที่สุด ทุกพรรคก็ต้องไปอธิบายกับประชาชนที่เป็นฐานเสียงของตัวเองค่ะว่าทำไมถึงโหวตแบบนั้นและยังยืนยันถึงความเชื่อใจใน8พรรคโดยเฉพาะเพื่อไทยซึ่งถ้าสุดท้ายมีการหักหลังกันคนที่ถูกหักหลังคุณวิโรจน์บอกว่าก็จะถูกผู้คนสาปแช่งค่ะท่าทีของก้าวไกลแนวโน้มที่เชื่อว่าก้าวไกลอาจจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านกับการที่ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเนี่ยก็เลยมีการสำรวจความคิดเห็นจากนิดาโพลเหมือนกันนะคะก็บอกว่ามีการสำรวจเรื่องความผิดพลาดของก้าวไกลสำรวจกัน 24-26 กรกฎาคมที่ผ่านมาคนที่ตอบแบบสอบถามเขามองว่าความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ค่ะ ร้อยละ 42.98 ระบุว่าเป็นเพราะก้าวไกลไม่ยอมยกเลิกบางนโยบายเพื่อให้ได้การสนับสนุนเพิ่มขึ้น แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าก้าวไกลไม่ได้เป็น แกนนำรัฐบาลหรือว่าไม่ได้ร่วมในรัฐบาลจริงมีการชุมนุมขึ้นจริงประชาชนมองว่าถ้าสมมติพรรคฝ่ายค้าน เป็นก้าวไกลไปเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะมีการชุมนุมแต่ร้อยละ 35.19 มองว่าการชุมนุมอาจจะใหญ่แต่ควบคุมได้ค่ะแล้วทีนี้พอถามถึงความเป็นไปได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีพรรคการเมืองใหม่ที่มีลักษณะบุคลากรและวิธีการดำเนินการทางการเมืองคล้ายกับก้าวไกลเกิดขึ้นแต่จะมีความประนีประนอมมากกว่ากลุ่มตัวอย่างร้อยละ 35.88 เลยนะคะที่ระบุว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันค่ะ